ลูกศิษย์ปู่ วันนี้ปู่มีเรื่องเล่ามาให้ลูกศิษย์ปู่ฟัง พวกมึงฟังให้ดีและเอาไปจำเอาไปใช้นะ ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีก็อย่าไปจำนะ มีคนคนหนึ่งมีเพื่อนชื่อบุญ บุญนี้ก็คือเกิดจากเป็นคนชอบทำบุญทำกุศล และบุญนี้ก็ช่วยหนุนนำให้มันมีเงินทอง ทำอะไรก็ดีขึ้น ทำอะไรก็กิจการโตขึ้น ก็มีเงิน พอมีเงินก็เริ่มจะมีบารมี พอมีบารมีก็คือเพื่อนชื่อบารมีเข้ามาข้องเกี่ยว พอมีบารมีก็มีเพื่อนชื่ออำนาจ มีเงินก็ต้องมีบารมี มีบารมีแล้วก็ต้องมีอำนาจใช่ไหมลูกศิษย์ปู่ พอมีบารมี มีอำนาจ มีเงินแล้วก็สร้างปัญหา ไม่ค่อยพบกับเพื่อนชื่อบุญ ก็เริ่มไม่อยากจะทำบุญทำกุศล มันเป็นแบบนี้แหละนะมนุษย์ พอไม่อยากจะทำบุญก็ทิ้งห่างเพื่อนคนชื่อบุญไป ก็เริ่มไปทำชั่ว ทำกรรม ทำเลว สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น แล้วก็พอมีเรื่องมีราว ไอ้คนชื่อบารมีก็ไปคอยเคลียร์ปัญหา ไม่ติดคุกไม่ติดตาราง เพราะมึงมีเงิน บารมีก็ช่วยเคลียร์ปัญหา แล้วอยู่ดีๆก็ไปพบเพื่อนชื่อกรรม โดยบังเอิญ ก็ที่ชื่อกรรมก็คือมึงไปสร้างเวรสร้างกรรม เลยมีเพื่อนชื่อกรรมตัวมา แล้วมึงก็สร้างเวรสร้างกรรมมาตลอด แล้วก็ไม่ค่อยคบเพื่อนชื่อบุญ ก็ห่างเหิน บุญก็เลยหมดไป บุญกุศลก็ไม่เคยทำไม่เคยสร้าง ก็พบกับเพื่อนชื่อบารมี แล้วก็ชื่ออำนาจ มีเงินไง บารมีอำนาจก็มี สร้างเวรสร้างกรรมไม่เว้นแต่ละวัน พอทำไปเรื่อยๆ เวรกรรม ทีนี้เพื่อนชื่อกรรมมันก็ส่งผลคือหักหลังมึง ก็คือกรรมส่งผลนั่นแหละ เขาเรียกว่ากรรมส่งผลที่มึงทำอะไรไว้ พอกรรมมันส่งผล มึงก็จะร้องไม่ออก ต่อให้มึงมีเงินมีอำนาจ มึงก็หนีเวรกรรมไม่พ้นหรอก จริงไหมล่ะลูกศิษย์ปู่ที่ปู่เล่ามา นี่คือสอนให้เอ็งรู้ จะคบเพื่อนต้องคบคนชื่อบุญ หรือว่าชื่อกรรมล่ะ จริงไหมลูกศิษย์ปู่